นี่อะไรวะเนี่ยตัวมันนะเนี่ย
พังผืด
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องเอาขามันออกว่ะ
เฮ้ยบอกให้มันเบิกค่าน้ำมันด้วยป๊อก ป๊อกเบอร์3เติมน้ำมัน
ไม่เห็นลวดกูแล้ววันนั้น
บอกว่าเบิกค่าน้ำมันเบอร์3ด้วย
ไอ้เหี้ย กูว่าต้องนั่นนะจิ๋วต้องเอาท่ออันนี้ออกนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ดิถ้าเอาท่อออกมันจะเหลือที่กว้าง
ไม่เห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อยิบหายลวดกูอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวนะ
นี่ไง
เดี๋ยวมึงดึงกล้องมา นี่ เดี๋ยวนะตรงไหนวะเนี่ย
ยังไม่ถึงตัวยังไม่ถึงตัวอีกหน่อย
ไปโยกเอง
อีกหน่อยเอาอีกเอาอีกเอานะดันเข้ารูเนี้ย
หัวมันนะใช่ไหมล่ะ
ดันเข้ารูเนี่ยมีตีนเห็นไหม เนี่ย
เจ๋งว่ะ หางนี่ว่ะเหี้ย
ตะแกรงนั่นน่ะซื้อตะแกรงกันนกอ่ะ
หน้าเหี้ย
กันนกอ่ะ
หาง
ตะแกรงกันนกอ่ะตะแกรงกันนกอ่ะ
เนี่ยมือมันเนี่ยนิ้วมันเนี่ย
จำไอ้นี่ได้ป่ะเด็กหญิงสร้อยเพชรอ่ะที่ตกในรูเสาเข็ม
เจอแต่ขามัน
มันหงายท้องอยู่มันเกี่ยวไม่ติด
เนี่ยดูเห็นขาพาด
จอใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ
เนี่ยตีดิไอ้เหี้ยไอ้แม่ง
ลอง
มัน
ไอ้ดัดให้ใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหมดัดมันอะดัดเหล็กอะ
ไม่ได้ไอ้นี่มันอ่อนเดี๋ยวมันเกี่ยวไม่มาแล้ว
อยากให้มันแบบเกี่ยวขามันได้อะเหี้ย
ยาก
เดี๋ยวอีกทีดิเดี๋ยว เอาดัดให้มันสวยๆเลยดิ
เฮ้ยแมวมันมีเป้าเลยนะ
เดี๋ยวดูทีดิ
ดัดให้ใหญ่ๆกว่านี้หน่อยให้โค้งเข้าไปอีกหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวยัดเข้าไปเลยให้ดูงูเลย
ขั้นทุบไหม
ไม่ต้องอ่ะ ไอ้นี่มันลึกไหมนะท่อ
เออนะอย่างนั้นนะพอแล้วนะเอออย่างนั้นเลย เอาปากตรงนี้ออกหน่อยได้ไหม เออนั่นแหละ อันนี้ให้บานๆหน่อย
ดีนะที่มันมา
เข้าไปเข้าไปอีกต้นเข้าไปได้เข้าไป
อยู่วันนี้
ถ้าตัวมันไม่ใหญ่
ได้เข้าไป
เสาร์อาทิตย์มันตายแน่
ได้เข้าไป ได้เข้าไปอีกอีก
ถ้ามันมาอยู่มันติดเสาร์อาทิตย์มันตายแน่ๆดีที่มันมาติดวันนั้นนี่นะ
นะต้น
เห็นไหมเนี่ยมีกล้อง
เห็นตัวพี่แต่มันออกรูไม่ได้
แน่ไหนขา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 จิ๋ว
เออเกี่ยวแล้วเข้าหน่อยบิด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 นิดนึง
เดี๋ยวต้น เดี๋ยวหาลวดเราก่อนลวดเราอยู่ตรงตำแหน่งมันอยู่ไหนมัน
เมื่อกี้มันคล้องเข้าไปตรงนี้แล้วลวดมาแล้ว
นี่
เอาละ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 
เอาละ จับกล้องหน่อยเอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วจับกล้องเลย
ไม่ได้มันขึ้นมันออกวนได้ป่ะหรือไม่ได้
ได้
มันขึ้นยังไงเตี้ย มันต้องขึ้นไปยังไงอะ
ไม่มัน
เป็นท่อกลมลงมาเลย
แม่มันคาบไปเล่นข้างบนไง
อ๋อ
แล้วมันก็ตกลงมาแล้วแม่มันก็ร้องหาลูกตั้งแต่เช้าแล้ว
ต้องตีแม่มันให้ตาย
ป่าแล้วแม่มันเอาลูกมาซ่อนไว้ไปหากิ๊กเลยเด็
เหมือนเป็นที่พักเลยนะไม่มีข้อต่อด้วยนะพี่
มันเป็นปูนธรรมดา
เออเป็นปูนเนี่ยถ้าเอาท่อนี้ออกก็น่าจะกว้างนะ
มีสภาพที่มันแปะแผลอะ
เออมันไม่มีท่อในนะ
ไม่มีข้อต่อพี่
เออ
เหมือนท่อนี้เสียบอยู่เฉย
ก็ใช่อะ
ถ้าเอาท่อออกได้มันจะกว้างเลยเนี่ย
เอาละจิวแจ็คเลย
เดี๋ยวรับ
ขออีกทีไหม
เดี๋ยวมึงไม่ออกจะทำลายแล้ว
เดี๋ยวไปก่อน
ติดนานเลยนะที่ผายของราชการด้วย
เป็นคนป่วยนี่ตายไปแล้วเนี่ย
พี่เห็นใจหนูหน่อยเพิ่มมันไม่ใช่อาคารหนู
เฮ้ยเจอแล้วโดนแล้ว
มันไม่ใช่อาคารหนูไม่ใช่
เราดินหมกไว้เขาก็ไม่เห็นแล้ว เอาปูนโป๊แปะแปะแปะแล้วก็ดินหมก
ถ้ามันจะ เราเกาะขามันออกมา
เฮ้ยลองเปิดน้ำดิจะดูน้ำมันไหล ลองเปิดน้ำดิ
กล้องพัง
อ๋อก็อ๋อกล้องอยู่ในเลยลืม
มันไหล
งานเข้า
อะไรมันผ่านเต็มหมด ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ข้างในแล้วนะ
ออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองน้ำ
แยกแม่งเลยวะแยกเลย
เนี่ยจิ๋วเปิดมาอย่างเงี้ย
เปิดมา